สัปดาห์ที่ห้าลูกรักของเรายังโตเท่าเมล็ดงาเท่านั้นเองค่ะ พอสัปดาห์ที่หกนะคะ โตขึ้นมาประมาณเท่าเมล็ดสาคูค่ะ หัวใจจะเต้นถี่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบครั้งต่อนาที เร็วกว่าคุณแม่ถึงสองเท่านะคะ เพราะว่าระบบเลือดกำลังหล่อเลี้ยงร่างกาย ลำไส้ตับ ก็กำลังพัฒนาขึ้นนะคะ แล้วก็จะเต้นช้าลงเมื่อทารกตัวโตขึ้นค่ะ ถ้าจะทำอัลตราซาวด์ก็จะเห็นรูปทรงหัวกับรอยโค้งของทารกนะคะ ตรงกระดูกสันหลังได้อย่างชัดเจน เมื่อไปฝากครรภ์ในช่วงนี้นะคะ คุณหมอก็จะตรวจดูด้วยเครื่องอัลตราซาวด์เพื่อดูตำแหน่งของการตั้งครรภ์นะคะ ว่าลูกน้อยของเราอยู่ในมดลูกหรือเปล่านะคะ แล้วก็ดูจำนวนทารกในครรภ์ด้วยว่าเป็นแฝดไหมนะคะ หรือดูว่าคุณแม่มีเนื้องอกในมดลูกหรือว่ารังไข่หรือเปล่านะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเจอว่าเป็นท้องนอกมดลูกนะคะ เราจำเป็นจะต้องยุติการตั้งครรภ์ค่ะ เพราะเป็นอันตรายมากและเด็กไม่สามารถเจริญเติบโตได้นะคะ ส่วนตัวคุณแม่เองนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ช่วงนี้ฮอร์โมนในร่างกายจะมีการเปลี่ยนแปลง คุณแม่จะรู้สึกว่าอารมณ์ขึ้นลงง่ายหงุดหงิดง่ายนะคะ บางครั้งเราก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะคะ อาการแพ้ท้องจะเป็นหนักที่สุดในช่วงสัปดาห์ที่เก้านะคะ และมักหายแพ้ในสัปดาห์ที่สิบสี่ ในช่วงสัปดาห์นี้ต่อมน้ำนมก็จะเตรียมผลิตน้ำนมแล้วนะคะ จึงทำให้คุณแม่มีเต้านมขยายแล้วก็คัดตึงเต้านมค่ะ